เออมีเรื่องที่ต้องบอกว่าเหลือเชื่อมาก ๆ จากจีนครับ บริษัท Broad Group เนี่ยเขาสร้างอาคารพักอาศัยสูง สิบ ชั้น เสร็จเรียบร้อยเอ่อภายในเวลาแค่ ยี่สิบแปด ชั่วโมงกว่า ๆ เองครับ
ยี่สิบแปด ชั่วโมง
ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ แค่ ยี่สิบแปด ชั่วโมงนิด ๆ นี่คือทำลายสถิติโลกไปเลย
โห
แหล่งข้อมูลของเราก็เป็นบทความที่รายงานเรื่องนี้โดยตรง วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ เทคโนโลยีเบื้องหลังคืออะไร มันทำได้ยังไงกันแน่ แล้วก็มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของการก่อสร้างบ้างนะครับ
ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วอย่างเดียวที่แบบ มันเร็วมากจริงๆ
ครับ เร็วมาก
แต่มันเป็นการตอกย้ำให้เห็นเลยว่าศักยภาพของเทคโนโลยีการก่อสร้างแบบสำเร็จรูป หรือที่เรียกว่า prefabricated modular building เนี่ย มันมีมากขนาดไหน นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะสำหรับการพัฒนาเมืองในอนาคต ที่เราต้องการทั้งความเร็วประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องความยั่งยืนด้วยค่ะ
ผมพยายามนึกภาพตามเลยนะว่าแบบประกอบตึก สิบ ชั้น หน้างานให้เสร็จในวันกว่าๆเนี่ย โอ้โห มันต้องวางแผนต้องใช้เทคโนโลยีระดับไหนกัน ช่วยขยายความเรื่องเทคนิค modular ที่ว่าหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไง
ได้ค่ะ หลักการสำคัญเลยนะคะ คือเขาแทบจะย้ายกระบวนการก่อสร้างส่วนใหญ่เลย ไปทำในโรงงานแทนค่ะ
อ๋อ ไปทำในโรงงาน
ใช่ค่ะ พวกชิ้นส่วนอาคารขนาดใหญ่ หรือที่เราเรียกว่าโมดูลอะค่ะ อาจจะเป็นห้องทั้งห้องเลย หรือเป็นส่วนของพื้นที่ใหญ่ ๆ ก็ได้ พวกนี้จะถูกผลิตขึ้นมาพร้อมติดตั้งระบบพื้นฐานไปเลย เช่น พวกไฟฟ้า ประปา หรือบางทีก็มีการตกแต่งภายในเบื้องต้นมาแล้วด้วย
ครับ
แล้วค่อยขนส่งมาที่ไซต์ก่อสร้างเพื่อประกอบขั้นสุดท้ายค่ะ
ฟังดูเหมือนเหมือนการต่อเลโก้ขนาดยักษ์เลยนะครับ แต่ว่าคงจะซับซ้อนกว่านั้นเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็อาจจะเปรียบเทียบกับเลโก้ได้ แต่เป็นเลโก้ที่แบบทุกชิ้นต้องพอดีเป๊ะมากมากแล้วก็ต้องรับน้ำหนักโครงสร้างจริง ๆ ได้ด้วย ความท้าทายหลักๆ เลยก็คือเรื่องการเชื่อมต่อระหว่างโมดูลแต่ละอันนี่แหละค่ะ ต้องทำให้มันแข็งแรงแนบสนิท แล้วก็กันน้ำกันอากาศได้ดีด้วย ซึ่งทาง Broad Group เนี่ยเขาก็พัฒนาตัวระบบโครงสร้างเหล็กกล้าไร้สนิมขึ้นมา แล้วก็มีระบบล็อกพิเศษของเขาเอง
อ๋อครับ ระบบล็อก
ค่ะ ที่ทำให้การประกอบหน้างานเนี่ยมันรวดเร็วมาก แต่ก็ยังแข็งแรงปลอดภัยตามมาตรฐานวิศวกรรมสูงสุดเลยค่ะ คือมันจะคล้ายๆการประกอบในสายการผลิตมากกว่าการก่อสร้างแบบที่เราคุ้นเคยกันค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วเอ่อเรื่องคุณภาพล่ะครับ สร้างเร็วขนาดนี้เนี่ย มันมีการประนีประนอมหรือลดหย่อนเรื่องความปลอดภัย หรือว่าประสิทธิภาพการใช้พลังงานอะไรพวกนี้บ้างไหมครับ
อืม จากข้อมูลที่เรามีนะคะ ตัวอาคารนี้ผ่านการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิภาพพลังงานที่ค่อนข้างเข้มงวดเลยค่ะ
ครับ
ทั้งเรื่องความสามารถในการต้านทานแผ่นดินไหว แล้วก็เรื่องการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
โห ดีเลยครับ
ค่ะ นี่เป็นจุดสำคัญเลยนะคะ ที่แสดงว่าเทคโนโลยีนี้ไม่ได้เน้นแค่เร็วอย่างเดียว ไม่ได้ลดคุณภาพเพื่อแลกกับความเร็ว แต่เหมือนกับว่าพัฒนาทั้งสองด้านไปพร้อม ๆ กันเลย ซึ่งความสำเร็จครั้งนี้ก็ยิ่งตอกย้ำว่าจีนเขาเป็นผู้นำจริง ๆ ในการผลักดันนวัตกรรมด้านการก่อสร้างไปอีกขั้นแล้วค่ะ
แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหม อย่างเช่นเอ่อความยืดหยุ่นในการออกแบบหรือว่าความสวยงามทางสถาปัตยกรรม มันจะออกมาดูคล้ายๆกันหมดหรือเปล่าครับ แบบสำเร็จรูปเนี่ย
อันนี้น่าสนใจค่ะ เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ เหมือนกัน คือจริง ๆ แล้วเทคโนโลยี modular ปัจจุบันเนี่ย ก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะ
ครับ
แต่ก็อาจจะยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง ถ้าเทียบกับการออกแบบที่ฟรีสไตล์มาก ๆ ของการก่อสร้างแบบดั้งเดิม แล้วก็ยังมีเรื่องอื่น ๆ อีก อย่างเช่นโลจิสติกส์การขนส่งโมดูลใหญ่ ๆ เนี่ยก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ
อ่า ใช่ใช่ครับ
และการลงทุนเริ่มต้นสำหรับสร้างโรงงานผลิตโมดูลพวกนี้ก็ค่อนข้างสูง อาจจะไม่คุ้มสำหรับโครงการที่เล็กมาก ๆ หรือโครงการที่ต้องการความเฉพาะตัวสูงจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ แสดงว่ามันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อที่ต้องพิจารณาเหมือนกัน แต่ดูรวมๆแล้วศักยภาพมันก็น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามองไปที่ความต้องการที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าการสร้างอาคารในสถานการณ์เร่งด่วนต่าง
ถูกต้องเลยค่ะ ลองนึกภาพตามดูนะคะ อย่างการสร้างโรงพยาบาลสนามเร่งด่วน
ๆ ครับ
หรือศูนย์พักพิงชั่วคราว หรือแม้แต่การฟื้นฟูเมืองหลังจากเกิดภัยพิบัติ
อืม
ความเร็วกับประสิทธิภาพของการก่อสร้างแบบ modular เนี่ย อาจจะเป็นคำตอบที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเปลี่ยนนิยามของไซต์ก่อสร้างไปเลย จากเดิมที่เป็นศูนย์กลางการผลิต กลายเป็นแค่จุดประกอบขั้นสุดท้ายเท่านั้นเอง
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อทั้ง supply chain เรื่องแรงงาน แล้วก็การวางผังเมืองในระยะยาวด้วยค่ะ
เมื่อพื้นที่มาจากทุกประเด็นที่คุยกันมาแล้ว ภาพรวมสำคัญสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้คืออะไรครับ
ค่ะ ก็สรุปได้ว่าความสำเร็จของ Broad Group ครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การโชว์ว่าสร้างได้เร็วนะ ด้วยเทคนิค modular
ครับ
แต่มันเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาเลย ที่รวมเอาทั้งความเร็ว คุณภาพ ความปลอดภัย แล้วก็ความยั่งยืนเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างน่าทึ่งมาก นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนเลยนะคะ ถึงความเป็นผู้นำแล้วก็ศักยภาพของจีน ในการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีก่อสร้างแห่งอนาคต ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ
ฟังดูมีนัยยะสำคัญมากจริง ๆ ครับ แล้วจากมุมมองนี้มันก็ทำให้เราต้องคิดต่อไปอีกนะครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญสำคัญขึ้นมาเลยว่า นอกจากอาคารพักอาศัยที่เราเห็นในข่าวนี้แล้วเนี่ย แนวทางการก่อสร้างแบบ modular ที่ทั้งเร็ว ทั้งมีประสิทธิภาพขนาดนี้ จะสามารถเอาไปปฏิวัติการก่อสร้าง โครงการขนาดใหญ่อื่น ๆ ในรูปแบบไหนได้อีกบ้าง
ครับ
น่าคิดมาก
ใช่ไหมคะ โรงเรียน โรงเรียน หรือว่าอาจจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ซับซ้อนกว่านี้ จะได้ประโยชน์จากแนวทางนี้ยังไงในอนาคตเป็นประเด็นที่น่าติดตามแล้วก็เอาไปขบคิดต่อยอดได้อีกไกลเลยค่ะ